รู้จักถุงยางอนามัยไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักดิพี่
อ๋อรู้จักครับผม
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
รู้จักสิพี่
คิดอย่างไรกับถุงยางอนามัย
เป็นของเอาไว้ป้องกันโรคทางเพศครับ
เอาไว้ใช้คุมกำเนิดครับ
คิดว่าถุงยางอนามัยสามารถป้องกันโรคติดต่อได้ แล้วก็ป้องกันการตั้งครรภ์โดยที่ไม่พร้อมได้ค่ะ
มันคืออุปกรณ์ที่ช่วยให้เราป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แล้วก็ป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรครับผม
หาที่ไหนได้บ้าง
ซื้อตามร้านขายยาก็ได้ค่ะ
กล้าซื้อถุงยางอนามัยไหม
กล้าค่ะ มันเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ ในสมัยนี้ที่จะต้องไปซื้อถุงยางอนามัยด้วยตัวเอง
กล้าค่ะ หนูว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แปลก
กล้าค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะมีติดตัวไว้ เพราะว่ามันป้องกันได้
ส่วนตัวผมก็มีความเขินอายที่จะไปซื้อถุงยางอนามัยนะผมเราก็ต้องเดินหยิบในเชลฟ์เร็วๆ แล้วก็ซื้อขนมอื่นกองรวมกันนะครับ
ถ้ามีถุงยางอนามัยให้กดฟรี อยู่ในตู้ที่ขายสินค้าอัตโนมัติทั่วไป แล้วถุงยางอนามัยกดได้เลย แค่เลือกไซส์ฟรี คิดว่าเป็นอย่างไร
โอ้ชอบชอบเลยครับดีดีเลยครับอย่างนี้
ชอบค่ะ มันน่าจะสะดวกดี
ใครๆก็กดได้ค่ะ
มันก็อาจจะดีนะครับเผื่อเวลาใครต้องใช้จะได้กดนะครับ
ดีครับ เพราะว่าสะดวกครับ
กล้ากดค่ะ เพราะว่ามันปัง มันเลิศอยู่นะคะ ของฟรีใครก็ชอบค่ะ
ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รักฉ่ำปลอดภัยฉ่ำ ปิดจบด้วยถุงยาง คอนดอม anytime anywhere อ้อตู้นี้มีชุดตรวจ HIV ด้วยตัวเองด้วยนะจะบอกให้ เพื่อให้การเข้าถึงถุงยางอนามัย ง่ายเพียงปลายนิ้ว ทุกคนทุกเพศทุกวัย ใช้ได้อย่างเท่าเทียม เพียงกดถุงยางอนามัยผ่านตู้ รักฉ่ำปลอดภัยฉ่ำปิดจบด้วยถุง ฟรี แบบไม่มีเงื่อนไข คุณจะได้ถุงยางอนามัยที่บรรจุในกล่องมีไซส์ให้เลือก 49 52 และ 54 มิลลิเมตร ใครสะดวกไซส์ไหนกดเลือกได้เลยช่ำๆให้รักทุกครั้งทุกที่มีความปลอดภัย Condom Anytime Anywhere นอกจากนี้สามารถกดรับชุดตรวจ HIV ด้วยตัวเองอีกนะ ฟรี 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 แบบไม่มีเงื่อนไข เพื่อให้การตรวจเป็นเรื่องปกติที่สุดเข้าถึงง่าย ตรวจเร็ว รู้เร็ว หากมีเชื้อก็จะได้รักษาเร็ว หากไม่มีเชื้อก็ป้องกันต่อไปด้วยถุงยางอนามัยปลอดภัยช่ำๆนับเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญของกรมควบคุมโรค โดยกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และบริษัทซันเวนดิ้งเทคโนโลยีจำกัดมหาชน ให้การให้บริการตู้กดถุงยางอนามัยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมกันขับเคลื่อนมุ่งเน้นให้เกิดการเข้าถึงถุงยางอนามัยได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา โดยตู้กดจะถูกติดตั้งไว้ตามจุดที่ใกล้ชิดเยาวชน เช่น สถานศึกษา โรงเรียน มหาวิทยาลัย แหล่งชุมชน ศูนย์การค้า เพื่อให้สะดวกต่อการกดใช้ถุงยางอนามัย ใครใกล้จุดไหนตรงไหนสามารถกดได้แบบฉ่ำๆ พกถุงยางไว้พร้อมใช้พกได้ทุกคน การมีถุงยางอนามัยพกติดตัวไว้ และใช้ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กับทุกคน ทุกช่องทาง เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อตนเอง และคู่ของคุณ ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อม รักฉ่ำ ปิดจบด้วยถุง Condom Anytime Anywhere.